คุณเคยไหม แค่คำสั้นๆของใครสักคน ช้าไปหน่อยนะ อ้วนขึ้นเหรอ งานยังไม่ถึงมาตรฐาน ทำเอาหัวใจสะดุดเหมือนติดหินกรวดในรองเท้า เดินทั้งวันก็ยังเจ็บ ทั้งที่เจ้าของคำพูดเดินผ่านไปนานแล้ว ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดเพราะเสียงมีอิทธิฤทธิ์ แต่เพราะใจเราเผลอเอาเสียงมาก่อรูปเป็นฉันและของฉันอย่างสนิทแน่น เราไม่ได้ยึดแค่คำ แต่ยึดตัวตนที่ถูกคำกระทบจนสั่นไหว ถ้าวันหนึ่งมองลึกพอจะเห็นอนัตตา ความไม่เป็นตัวตนถาวรของทั้งเขา ทั้งเราและแม้แต่คำพูดเอง คุณจะพบว่าเสียงที่ผ่านหูเป็นเพียงคลื่นกระแทกแก้วหู ส่วนความเจ็บหนักนั้นเกิดที่ใจซึ่งได้ปรุงแต่งเติมให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเกินเหตุ เช้าในวันทำงาน คุณเปิดอีเมลเจอประโยคว่า ช่วยเร่งด้วย งานยังไม่โอเค ในเสี้ยววินาที ใจตีความว่า ฉันไม่เก่ง เขาไม่เห็นคุณค่า ลมหายใจหดสั้น กล้ามเนื้อไหล่ยกสูง แววตาแข็งขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดก่อนจะฟังบรรทัดต่อไปด้วยซ้ำ ถ้ามองตามความจริงแบบธรรมดา สิ่งที่เกิดขึ้นมีเพียงผัสสะของรูปอักษร วิญญาณรับรู้ สัญญาจำความหมาย สังขารปรุงเรื่อง และเวทนาก็ผุดเป็นรสขม หากในจังหวะนั้นคุณระลึกได้ว่า นี่คือกระบวนการไม่ใช่คำพิพากษาชีวิตฉัน คุณจะวางมือจากค้อนที่กำลังจะทุบตัวเอง แล้วกลับมาฟังเนื้อหาจริง ที่ขอให้ปรับกราฟ ปรับตัวเลข เพิ่มตัวอย่างอีกสองข้อ ความเจ็บลดลง เพราะฉันผู้ล้มเหลวไม่ทันเกิดเป็นภาพแน่นหนา เหลือเพียงงานชิ้นหนึ่งที่ต้องซ่อม ต่างกันแค่นี้ แต่ผลสะเทือนทั้งวันไม่เหมือนเดิม คำพูดของคนอื่นไม่ใช่ใบพยากรณ์อนาคต และไม่ใช่บทสรุปของตัวเรา คำพูดคือผลรวมของเหตุปัจจัยนับไม่ถ้วนในขณะนั้น อารมณ์ของผู้พูด ประสบการณ์วัยเด็ก แบบฝึกหัดการสื่อสาร ภาระที่เขาแบก ความเชื่อที่เขายึด สภาพแวดล้อมที่กดดัน และยังมีตัวเราเองที่เอาคำไปผ่านเครื่องบดความทรงจำเดิมๆ ก่อนกลืนลงลำคอ ทุกคำจึงไม่เคยบริสุทธิ์ตั้งแต่ต้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ภาพอนัตตาเริ่มชัดขึ้น เราเห็นว่าผู้พูดก็เป็นกระบวนการหนึ่ง ผู้ฟังก็เป็นกระบวนการหนึ่ง คำก็เป็นกระบวนการหนึ่ง ที่เกิดขึ้นชั่วคราวตามเหตุปัจจัย แล้วดับไป หากจะเก็บไว้ควรเก็บเป็นข้อมูล ไม่ใช่ตราประทับ ลองฉากในครอบครัว เย็นวันศุกร์คนใกล้ตัว หลุดปากว่า ช่วงนี้ดูไม่ค่อยใส่ใจเลยนะ ความหมายตามตัวอักษรอาจชวนสะอึก แต่ถ้ามองทะลุไปอีกชั้น อาจเห็นความเหนื่อย ความหิว ความอยากได้รับการกอด ความว้าเหว่ที่เขาเอามาฝากไว้กับคำประโยคเดียว เมื่อใจเราไม่ยึดคำเป็นอาวุธ เราจะมีพื้นที่พอถามเสียงเบาๆว่า ตรงไหนที่เธอรู้สึกอย่างนั้น การสนทนาจึงค่อยๆคคลายจากศึกเป็นสะพาน ต่างจากวันที่เราติดกับดักคำแรกแล้วต่อสู้ให้ชนะ จนเย็นนั้นกลายเป็นสนามรบที่ไม่มีใครได้กลับบ้านจริงๆ การเห็นอนัตตาไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่รู้สึก แต่ทำให้เราพ้นจากการเอาคำมาสวมเป็นตัวเรา แล้วปกป้องตัวนั้นด้วยทุกวิธีที่ทำร้ายทั้งสองฝ่าย โลกออนไลน์คือโรงงานผลิตคำอย่างไม่หยุด คอมเมนต์เดียวสามารถทำให้ทั้งวันหม่นหรือทั้งคืนไม่หลับ ถ้าคุณเผลอยกอำนาจให้ตัวเลขและอีโมจิ เช้าวันหนึ่งที่ยอดไลค์ตก คุณจะฟังเสียงในหัวที่ว่า ฉันหมดเสน่ห์ ฉันไม่มีค่า ทั้งที่จริงมันเป็นคลื่นตามธรรมชาติของแพลตฟอร์ม และพฤติกรรมผู้คนมากกว่าจะเป็นเครื่องวัดคุณค่ามนุษย์คนหนึ่ง เมื่อเห็นอนัตตาของตัวเลขและกระแส คุณจะทำงานด้วยเจตนาแรกที่ใสสะอาดขึ้นอีกครั้ง คืออยากส่งมอบประโยชน์ อยากเล่าเรื่องจริง อยากให้กำลังใจ อยากตั้งคำถามดีๆ แล้วปิดหน้าจอได้ โดยไม่พาคนทั้งอินเทอร์เน็ตกลับเข้ามานั่งในหัวขณะกินข้าวเย็น การปล่อยมือจากอัตตาที่ไปซ่อนในคำชมและคำด่า คืออิสรภาพรูปแบบหนึ่งที่หายใจโล่งขึ้นอย่างจริงจัง บ่อยครั้ง ความทุกข์จากคำพูดไม่ได้มาจากคำ แต่มาจากป้ายที่เราเอามาติดตัวเองไว้ล่วงหน้า ถ้าลึกๆเราติดป้ายว่าต้องเก่งเสมอ คำวิจารณ์เล็กน้อยจะกลายเป็นค้อนใหญ่ ถ้าเราติดป้ายว่าฉันไม่พอ คำแซวเล่นๆจะกลายเป็นมีดคม ถ้าติดป้ายว่าโลกต้องยอมรับฉัน ความเงียบของคนอื่นจะกลายเป็นคำปฏิเสธทันที การเห็นอนัตตาคือการยอมปลดป้ายเหล่านี้ชั่วคราว เพื่อยืนยันกับใจว่า ป้ายก็แค่สัญญาเช่าจากอดีต ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ถาวร เมื่อป้ายหลุดคำก็เบา เหมือนลูกศรที่ยังปล่อยออกมาจากคันธนูเดิม แต่ตกกระทบเกราะนุ่มแล้วสลาย ไม่ใช่ทะลุเข้าไปฝัง ห้องประชุมคือที่ที่คำแรงเกิดง่าย แรงกดดันทำให้ผู้คนพูดโดยลืมดูแลโทน ถ้าคุณเห็นอนัตตา คุณจะรู้ว่าความรู้สึกถูกโจมตีเป็นเพียงเวทนาหนึ่ง ไม่ใช่ตัวฉันที่ถูกลดค่า คุณจึงถามกลับอย่างสงบเพื่อขุดข้อมูล ไม่ใช่ขุดหลุมฝังศพความสัมพันธ์ ช่วยยกตัวอย่างส่วนที่ยังไม่ชัดให้หน่อย ถ้าเราปรับในกรอบเวลาเท่านี้ได้ไหม น้ำเสียงที่อิงข้อมูลจะดึงทุกคนออกจากบทละคร ใครแพ้ ใครชนะ กลับสู่เวที งานจบอย่างไร ซึ่งคือเวทีที่ความหมายจริงของการร่วมงานควรอยู่ เรื่องยากคือคำจากคนที่เรารักมากที่สุด เพราะเรามักเอาเขามาเป็นกระจกเงา และเผลอยกอำนาจนิยามตัวเองให้เขาโดยไม่ได้สังเกต คำจากเขาจึงเหมือนคำจากศาลสูง แต่ถึงอย่างนั้นศาลสูงก็ยังเป็นกระบวนการ ช่วงเวลาที่เขาพูดอาจเป็นช่วงที่แบกงานเกินกำลัง ร่างกายไม่สบาย หรือเขาเองกำลังถูกคำของใครอีกคนฝังไว้ตั้งแต่เช้า เมื่อเห็นอนัตตาของเขา เราไม่ใช่ปฏิเสธความเจ็บ แต่เราไม่เพิ่มชั้นแปลความว่า เขามองฉันแบบนี้ตลอดไป เราเลือก หยุดหายใจ ยอมรับเวทนาที่เกิด แล้วคุยตอนใจกลับมานุ่มพอจะฟังกันจริง การไม่เอาช่วงเวลาหนึ่งไปนิยามชั่วชีวิต เป็นของขวัญที่อนัตตาวางไว้ตรงหน้าเสมอ กับตัวเอง เราคือคนที่พูดใส่ตัวเองดังที่สุด คำว่าห่วย ไร้ค่า คนอื่นทำได้ ทำไมแกทำไม่ได้ เดินไปมาในหัวเหมือนประกาศเสียงตามสายของเมืองที่ไม่หลับ เมื่อเห็นอนัตตาของความคิด คุณจะรู้ว่า ความคิดไม่ใช่ผู้ว่าราชการจังหวัด มันเป็นดาวเทียมเล็กๆ ที่บินผ่านแล้วหายไปตามวงโคจร ความคิดไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แต่ควรรับฟังด้วยสติ ตรวจหลักฐาน พิจารณาเจตนา จากนั้นตอบกลับด้วยเมตตาแบบนักกีฬา โอเค วันนี้ล้า พัก ยืด แล้วพรุ่งนี้ซ้อมใหม่ การลดเสียงผู้ร้ายในหัว คือการปลดอาวุธที่อันตรายที่สุด เพราะมันยิงมาจากคนที่เราไว้ใจที่สุด คือตัวเราเอง การเห็นอนัตตาไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมทุกคำหรือปล่อยให้คนข้ามเส้น ในทางกลับกัน พอไม่ยึดฉัน เราจะกล้าตั้งขอบเขตชัดขึ้น เพราะไม่ได้ตั้งเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ แต่ตั้งเพื่อปกป้องความจริงและความปลอดภัยของใจ เช่น เมื่อเจอการล้อเลียนที่รุกลั่น เราพูดสั้นและตรงว่า ฉันไม่โอเคกับการแซวแบบนี้ ขอให้หยุด แล้วนิ่งฟังผลสะท้อน ไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักด้วยการด่า ไม่ต้องลดคุณค่าตัวเองด้วยการฝืนยิ้ม เพราะการเคารพตัวเองและอีกฝ่ายพร้อมกัน เป็นไปได้เสมอ เมื่อเราไม่เอาอัตตาเป็นแกน เมื่ออัตตาไม่เป็นแกน เสียงมือสั่นจะน้อยลง น้ำเสียงมั่นคงขึ้น และสารจะเดินทางถึงเป้าหมายง่ายกว่า บางครั้ง ความเข้าใจอนัตตาเกิดจากร่างกายก่อนจิตใจ เมื่อคำเจ็บปวดพุ่งเข้ามา คุณอาจยังคิดช้าไม่ทันทันที แต่กายรู้ไวเสมอ หายใจยาวขึ้นหนึ่งจังหวะ ผ่อนไหล่ปล่อยกรามที่กำลังแน่น วางฝ่าเท้ารับพื้นให้ชัด ร่างกายที่อ่อนลงจะพาใจขึ้นฝั่งเร็วกว่าการคิดปลอบตัวเองยืดยาว นี่ไม่ใช่การหนีความจริง แต่เป็นการสร้างท่าทางที่ทำให้ความจริงเดินเข้ามาหาเราโดยไม่ชนจนล้ม เมื่อกายพร้อม ใจจะเห็นชัดขึ้นว่าคำเป็นเพียงเสียงที่เกิด ตั้งอยู่แล้วดับ เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ซึ่งไม่เคยขโมยทะเลไปไหน คุณอาจสงสัยว่า แล้วจะทำอย่างไรกับคำชม คำชมก็ควรเห็นอนัตตาเหมือนกัน เพราะคำชมที่เข้าไปผูกกับตัวตนแน่นไป จะกลายเป็นห่วงผูกคอในวันถัดไปที่คำชมหายไป ถ้าเรารับคำชมในฐานะข้อมูล ว่าสิ่งที่ทำเกิดประโยชน์กับใครบางคน เราจะยินดีอย่างเบาสบาย และยังทำงานต่อด้วยมาตรฐานเดิม ไม่ใช่ยกระดับอัตตา จนกลายเป็นนักเชิดหุ่นที่ต้องคอยทำให้ทุกคนพึงพอใจ การรู้จักวางคำชมลงอย่างเคารพ พอๆกับวางคำด่าลงอย่างเคารพ ทำให้ใจเดินตรงกลาง ไม่หลงขึ้น ไม่หลงลง และรักษาแรงดีให้อยู่ได้นาน ความงดงามของอนัตตา คือมันทำให้เรายอมรับว่าไม่มีบทใดเป็นของใครตลอดไป คนพูดสามารถเรียนรู้ คนฟังก็เรียนรู้ ผู้กระทำเมื่อวานเป็นผู้รับฟังในวันนี้ วันนี้เราพลาด พรุ่งนี้เราแก้ วันนี้เขาแข็ง พรุ่งนี้เขานุ่ม วงจรนี้ทำให้ความสัมพันธ์มีที่ว่างสำหรับการเติบโต ไม่ใช่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทุกคนต้องยืนแข็งเป็นรูปปั้นตามฉลากที่ถูกแปะจากคำครั้งหนึ่งในอดีต เมื่อไม่ยึดคำเก่าเป็นตราบาป คนที่บ้านหรือที่ทำงานจะหายใจโล่งขึ้นอย่างพร้อมเพรียง เพราะรู้ว่าในบ้านนี้และทีมนี้ เราอนุญาตให้ทุกคนเป็นมนุษย์ที่ผิด ซ่อมและดีขึ้นได้จริง ถ้าจะใส่อารมณ์ขันเพื่อกันซีเรียสเกินไป ก็เตือนตัวเองเวลาเจอคำแทงใจว่า อย่าเอาคำว่าไร้ค่า ไปตั้งเป็นรหัสผ่านชีวิต หรือเวลามีคนบอกว่า ช้าจัง ให้ตอบในใจว่า ช้าแต่อยู่ทน เร็วแล้วพังทีหลังไม่เอา หัวเราะได้เมื่อรู้ทันตัวเอง ความขำเล็กๆ เป็นลิฟต์ฉุกเฉินที่พาใจออกจากชั้นใต้ดินของอัตตา ขึ้นมาอยู่ชั้นที่มีหน้าต่างให้รับลมและแสง ความขำได้ไม่ลบความจริง แต่มันช่วยให้เรามองความจริง โดยไม่ต้องขมวดคิ้วจนลืมหายใจ ในทางปฏิบัติ การไม่ยึดคำพูด เริ่มจากการกลับมารับผิดชอบเพียงส่วนที่เป็นของเรา เราตรวจสอบข้อเท็จจริง ปรับปรุงสิ่งที่ควรปรับ ขออภัยเมื่อทำพลาด ตั้งขอบเขตเมื่อถูกล้ำ และปล่อยส่วนที่เหลือไว้กับเจ้าของคำ ปล่อยไม่ได้เพราะอยากชนะ แต่ปล่อยเพราะเห็นว่าแบกต่อก็หนักเราโดยใช้เหตุ เหมือนยกกระสอบทรายของร้านคนอื่นกลับบ้าน ทุกครั้งที่วางลง เราจะเบาแบบที่ไม่ต้องให้ใครเห็น แล้วเบานั้นจะค่อยๆกลายเป็นความนิ่งที่อยู่ทน ค่ำนี้ก่อนนอน ลองทบทวนคำที่สะกิดใจที่สุดประจำวัน แล้วแยกมันออกเป็นสามกอง กองหนึ่งคือ เสียงจริงตามข้อเท็จจริง กองหนึ่งคืออารมณ์ของผู้พูด และอีกกองที่มากใหญ่สุดคือการตีความที่เราเติมเอง เพียงมองเห็นชัดๆว่าอะไรเป็นอะไร ความร้อนจะตกลงเอง เพราะภาพฉันผู้ถูกทำร้าย คลายตัวกลับเป็นผู้รับรู้ที่กำลังเลือกท่าทีใหม่ พรุ่งนี้เมื่อได้ยินคำที่คันใจอีกครั้ง ให้วางมือบนหน้าอก หายใจยาวหนึ่งครั้ง บอกกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือเสียงไม่ใช่ตัวฉัน แล้วค่อยตอบอย่างคนที่รู้คุณค่าตนเอง โดยไม่ต้องกรีดใครให้บางลง เพื่อยืนยันว่าเราอยู่สูงขึ้น เมื่อเห็นอนัตตาชัดขึ้นทีละน้อย ทุกข์จากการยึดคำพูดคนอื่น จะค่อยๆหายฤทธิ์ คำยังมาได้ ชมยังทำให้ยิ้ม ด่ายังทำให้สะดุด แต่ไม่ลากเราไปไกลแบบเดิม เราจะเลือกฟังเพื่อเรียนรู้ เลือกนิ่งเพื่อไม่เพิ่มไฟ เลือกพูดเพื่อสร้างสะพาน และเลือกวางเมื่อถึงจุดที่ควรวาง ชีวิตจึงไม่ใช่การติดป้ายรับส่งคำทั้งวัน แต่เป็นการเดินอยู่กับความจริงเบาๆ อย่างมีศักดิ์ศรีของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ไม่ต้องให้เสียงจากภายนอกมานิยามคุณค่าภายในอีกต่อไป คุณจะพบว่า ความเงียบหลังคำแรงนั้นกว้างกว่าที่คิด และในความเงียบกว้างนั้นเอง ใจที่ไม่ยึดก็กลับมาหายใจคล่อง เห็นโลกเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่คู่ต่อสู้ และเห็นตัวเองเป็นเพียงกระบวนการที่เรียนรู้ได้เสมอ ไม่ใช่รูปปั้นที่ต้องถูกยกย่องหรือตำหนิไปชั่วนิรันดร์